สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสีเขียว Love Story วันนี้คุณอยู่กับนิยายเรื่องแรกรักลิขิตกาล นิยายลำดับที่สี่ในซีรีส์ลิขิตกาล เรื่องราวของทวีเดชโคแก่ที่ต้องพยายามพิสูจน์รักแท้ให้ย่าอ่อนนามว่าชบาไพรได้ประจักษ์ งานนี้ทวีเดชจะสามารถรับมือทั้งศึกรบและศึกรักได้หรือไม่ไปเอาใจช่วยเขาและเธอได้เลยค่ะ ตอนที่ห้า การประลองจบลงทั้งสี่กลุ่ม ซึ่งก็มีทวีเดชกับเสนเป็นผู้ชนะจากค่ายพระราชมนู ส่วนอีกสองคนเป็นทหารในสังกัดออกยาศรีไสยณรงค์กับออกยาจักรี ซึ่งทั้งสี่มีฝีมือในการใช้ดาบ หมัดมวย และอาวุธอื่นๆ เรียกได้ว่าครบเครื่องที่จะเป็นจัตุลังคบาทของพระนเรศทีเดียว ทั้งสี่จะได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพระตำรวจโดยมีตำแหน่งพระมหามนตรี ประจำเท้าหน้าขวา พระมหาเทพ ประจำเท้าหน้าซ้าย หลวงอินทรเทพ ประจำเท้าหลังขวา และหลวงพิเรนทรเทพ ประจำเท้าหลังซ้าย ซึ่งพระนเรศจะเป็นคนเลือกในภายหลังว่าใครจะได้รับตำแหน่งไหนเมื่อใกล้ถึงเวลาออกศึก ข้าขอแสดงความยินดีด้วยนะเดช กวินนาถกับตกวิทเข้ามาสวมกอดเพื่อนหลังกลับมาถึงเรือนแล้ว ขอบใจมาก ทวีเดชตบบ่าเพื่อนทั้งสองเบาๆ น่าเสียดายที่พวกข้ามาแพ้ในรอบสุดท้าย อดได้เป็นจัตุลังคบาทของพระนเรศเลย กวินนาถบอกเสียงเศร้า แต่ก็ไม่เสียใจ แค่เสียดายเท่านั้น พวกเจ้าทำดีที่สุดแล้ว ถึงไม่ได้เป็นจัตุลังคบาท แต่ก็เป็นทหารหาญของพระนเรศ ร่วมรบในทุกสมรภูมิเช่นกัน การติสาบอกกับพี่ชายและตกวิท ถูกของการ และที่สำคัญ พวกเราทั้งสี่ได้ร่วมรบกับพระนเรศด้วยกัน นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด ทวีเดชสำทับ ว่าแต่พี่เดชจักได้อยู่เท้าหน้าหรือเท้าหลังนะ พลับพลึงใคร่รู้ และก็อดดีใจกับเสนไม่ได้เช่นกันที่เขาชนะการประลองในรอบสุดท้าย ถ้าป้าคำได้รู้ คงจะภูมิใจในตัวลูกชายมาก และเธอก็อยากไปอยู่ในจุดนั้น ร่วมแสดงความยินดีกับชายหนุ่ม แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ ข้าพร้อมที่จะอยู่ทุกเท้า ขอแค่พระนเรศทรงแต่งตั้ง ข้าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทวีเดชบอกอย่างตื่นเต้น และอยากจะไปทำความรู้จักกับช้างทรงของพระนเรศยิ่งนัก จะได้สนิทสนมคุ้นเคยกัน สำรับพร้อมแล้ว เราไปกินข้าวกันเถิด วันนี้ข้าสั่งให้ป้าเอี้ยงกับน้อยทำสำรับชุดพิเศษสำหรับสามหนุ่มโดยเฉพาะ ทับทิมเดินมาบอกทุกคน หลังเสร็จจากการทำอาหารเย็น ตั้งแต่ออกเรือน เธอก็ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านแม่เรือน อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง จึงเป็นที่รักของสามี รวมถึงบ่าวไพร่ในจวนทุกคน วันนี้ฉลองกันให้เต็มที่เลยนะ เพราะพรุ่งนี้ค่ายปิด พระราชมนูบอกให้ทุกคนหยุดพักผ่อนหนึ่งวัน การติสาประกาศด้วยรอยยิ้ม ค่ายของออกยาพิษณุโลกก็เช่นกัน ทับทิมบอกเสียงหวาน ทำให้ทุกคนหัวเราะออกมาที่เกือบทุกค่ายประกาศหยุดซ้อม หลังจากจบการประลอง รุ่งเช้าวันใหม่ ชบาไพรตื่นแต่เช้าตามความเคยชิน ทั้งๆที่เป็นวันหยุด เมื่อทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว เธอก็แต่งตัวออกจากห้องพัก ไปยังหน้าค่าย เพื่อจะขอยืมม้าใครสักคนที่อยู่แถวนั้น เพราะเธอตั้งใจจะไปหาการติสาที่เรือน และชวนอีกฝ่ายไปทำบุญที่วัด ขอประทานโทษขอรับ มิทราบว่าจวนของพระราชมนูไปทางไหนขอรับ เสียงที่ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ทำให้ชบาไพรหันไปมอง และรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาชายคนนี้นัก เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่ก็จำไม่ได้ เจ้ามีกิจอันใดกับพระราชมนูหรือ พระราชมนูให้ข้ามาเข้าพบ เพราะต้องการให้ข้าเข้าเฝ้าเป็นทหารในสังกัดขอรับ ชายหนุ่มบอกอย่างสุภาพ งั้นตามข้ามา ชบาไพรบอกอย่างมีไมตรี เมื่อเขาบอกว่าจะเข้าเป็นทหารในสังกัดเดียวกันกับเธอ ข้าเป็นทหารหญิงในสังกัดพระราชมนู เรียกข้าว่าชบา ว่าแต่เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อทัพ เขารู้สึกชอบในความมีอัธยาศัยของหญิงสาว ที่สำคัญเธอดูน่ารักกว่าทหารหญิงทั่วไปที่เขาเคยพบมา ข้ารู้สึกเหมือนเคยเห็นเจ้า แต่จำไม่ได้ว่าที่ไหน งั้นหรือ ทัพทำท่าคิด ถ้าเจ้าไปที่ลานประลองเมื่อสามสี่วันก่อน ข้าเชื่อว่าเจ้าอาจจะเคยเห็นข้าที่นั่น ใช่แล้ว ชบาไพรร้องออกมาอย่างนึกออก เจ้าสู้กับพี่เดช ถึงว่าข้าคุ้นหน้าเจ้านัก ใช่ ข้าแพ้เดชในรอบที่สาม เดชมีฝีมือแกร่งกล้ามาก สมแล้วที่เป็นหนึ่งในจตุลังคบาท เขาบอกอย่างยินดี และดีใจที่ได้เป็นทหารสังกัดเดียวกันกับอีกฝ่าย ถึงจวนออกพระแล้ว เจ้าบอกกับบ่าวชายที่หน้าจวนได้เลย ข้าขอตัวก่อน ขอบใจเจ้ามากชบาที่เดินมาส่งข้า ทับยิ้มให้หญิงสาวอย่างขอบคุณ มิเป็นไร ข้าไปก่อนนะ ชบาไพรยิ้มให้ แล้วหมุนตัวเดินจากไป ช่างเป็นรอยยิ้มที่ละมุนละไมเหลือเกิน ทับมองตามร่างอรชรจนลับสายตา แล้วจึงเดินเข้าไปในจวนของพระราชมนู เขาหวังว่าที่นี่จะเป็นที่สุดท้ายที่เขาจะฝากฝีมือและชีวิตไว้ เพราะเชื่อว่าออกพระผู้นี้เป็นทหารที่กล้าหาญและชาญณรงค์สงคราม ที่สำคัญได้รับความไว้พระทัยจากพระนเรศ จนขึ้นชื่อว่าเป็นทหารคนสนิทขององค์ดำ ชบาไพรมาถึงเรือนของการติสาในอีกครึ่งชั่วโมงถัดมา ซึ่งหญิงสาวกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ จึงเดินมานั่งที่แคร่ใต้ต้นไม้ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ทวีเดชเดินลงมาจากเรือนพอดี พอเห็นหน้าเธอก็ร้องทักด้วยความดีใจ ชบา เจ้ามาเยี่ยมข้าหรือ เปล่า ข้ามาหาพี่การ ข้าก็หลงดีใจคิดว่าเจ้ามาเยี่ยมข้า ทวีเดชพูดพลางทิ้งตัวลงนั่งบนแคร่ตัวเดียวกับหญิงสาว ข้าขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะ ที่พี่ชนะพี่ชาติเมื่อวาน เจ้ามีเขืองข้าใช่ไหม หญิงสาวส่ายหัว ข้าแยกแยะได้ การแข่งขันก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ อีกอย่าง พี่ชนะอย่างใสสะอาด ก็เหมาะแล้วที่จักได้เป็นจัตุลังคบาท ชบาไพรยังอดเคืองพี่ชายไม่ได้ ที่ใช้ให้เธอทำเรื่องสกปรก ดีที่เอะใจและแก้ไขได้ทัน มิเช่นนั้นก็ไม่รู้ว่าทวีเดชจะเป็นเช่นไร และเธอคงจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต ที่เป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องพ่ายแพ้ เพราะดื่มน้ำสมุนไพรในกระบอกนั้น ข้าขอบใจเจ้ามากที่เข้าใจข้า และไม่ลืมที่จะทวงรางวัล เจ้ายังจำสัญญาที่เคยให้ไว้กับข้าได้ไหม กระไร หญิงสาวทำหน้าฉงน รางวัลไง แล้วพี่อยากได้กระไรล่ะ ถ้าข้าให้ได้ข้าจะหามาให้ ทวีเดชอมยิ้ม มองชบาไพรตาเชื่อม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขากำลังคิดไม่ดีมิร้ายกับเด็กอายุสิบเจ็ด จึงรีบสลัดความคิดนั้นออกไปจากหัว แล้วปรับสีหน้ากรุ้มกริ่มให้เป็นปกติ ทว่าอีกฝ่ายเขินไปหลายตลบแล้ว และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ จึงหันหน้าหนีและเสไปมองทางอื่น เจ้าตัดเสื้อให้ข้าตัวหนึ่งได้ไหม ชบาไพรมองอีกฝ่ายเมื่อเขาพูดจบ พี่อยากได้เสื้อจริงๆหรือ ทวีเดชพยักหน้า แม้ใจจริงอยากจะได้อย่างอื่นก็ตาม ข้าทำไม่เป็นดอก แต่ข้าจะลองทำดู จักลำบากเจ้าหรือไม่ มิลำบากดอก แต่อาจจะใช้เวลาสักหน่อย พี่รอได้หรือไม่ ข้ารอได้เสมอ ชายหนุ่มบอกด้วยรอยยิ้ม นั่งคุยกันอยู่นั่นเอง การติสาร้องทักมาแต่ไกลก่อนจะหยุดยืนตรงหน้าคนทั้งสอง ข้ามีข่าวดีจักบอก กระไรหรือ ทวีเดชตั้งใจฟัง ข้ากับพระราชมนูจักจัดงานแต่งงานอาทิตย์หน้าที่จวนนะพวกเจ้าทั้งสองอย่าลืมมาล่ะ การติสาบอกด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มทว่ากลับทำให้ทั้งสองอึ้งไปชั่วขณะก่อนจะกล่าวแสดงความยินดีด้วยอารมณ์ที่ไม่ปกตินัก เวลาผ่านไปเร็วจังเลยนะจ๊ะจำได้ว่าพี่เคยบอกข้าเมื่อหกเดือนก่อนงั้นข้าก็ต้องเตรียมหาชุดใส่ไปงานแล้วสิ ข้ายินดีกับเจ้าด้วยนะการแล้วข้าจะหาของขวัญที่เหมาะกับเจ้าและออกพระไปให้ในวันแต่งงาน ทวีเดชเสียงเศร้าในตอนต้นแต่ก็ปรับให้เป็นปกติในตอนท้าย เหมือนชบาไพรกับทวีเดชจะทำใจในเรื่องการแต่งงานของคนทั้งสองได้แล้วแต่พอมาได้ยินอีกครั้งจู่ๆหัวใจที่เคยแข็งแกร่งก็รู้สึกวูบโหวงอย่างประหลาดแต่เขาและเธอก็เชื่อว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อได้รับการบำบัดจากใครสักคน แล้วจู่ๆทั้งสองก็หันมามองหน้ากันอย่างไม่ได้นัดหมายก่อนชบาไพรจะเสมองไปทางอื่น เดช ฝากเจ้าดูแลชบาด้วยนะ ชบาเปรียบเสมือนน้องสาวของข้า การติสามองหนุ่มสาวอย่างเอ็นดูถ้าทั้งคู่ตกล่องปล่องชิ้นกันได้เธอก็หมดห่วงเพราะทั้งสองดูเหมาะสมและเป็นคนดีทั้งคู่ ข้าไม่มีปัญหาดอกว่าแต่เจ้าตัวจะยอมให้ข้าดูแลไหม พูดพลางหันไปมองร่างอรชร ทำเป็นพูดดีก่อนหน้านี้ยังบอกว่าข้าเด็กเกินไปต้องรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมพี่ถึงจักดูแลข้าได้ ชบาไพรหันมาค้อนชายหนุ่มการติสาอดหัวเราะออกมาไม่ได้ เดชเจ้าต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะเราอยู่ที่อโยธยา การติสาเน้นเสียงอโยธยาให้ชายหนุ่มตระหนัก ดูชาวบ้านที่อยู่รอบๆเราว่าเขามีวิถีชีวิตอย่างไรอย่างชบามิได้เป็นเด็กแล้วนางโตและพร้อมจักออกเรือนข้าเชื่อว่าถ้าพ่อของนางมิส่งนางมาเป็นทหารหญิงที่นี่ป่านนี้นางคงจักแต่งงานมีลูกไปแล้วจริงไหมชบา พี่เดชมิเข้าใจดอกจ้ะแต่ก็ช่างเถิดข้าดูแลตัวเองได้อยู่แล้วคงไม่รอให้ใครมาดูแลดอก ร่างอรชรลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปกอดแขนการติสา เราไปกันเถิดไปทำบุญที่วัดก่อนแล้วค่อยไปเดินดูของที่ตลาดกัน ทั้งสองสาวก็เดินออกจากเรือนไปปล่อยให้ชายหนุ่มได้แต่กลอกตาไปมาเขาเข้าใจในวัฒนธรรมประเพณีของยุคนี้ดี แต่ก็ยังรู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะคบเด็กอายุสิบเจ็ดทำไมเหตุการณ์แบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับเขาด้วยบ้าจริง เมื่อชบาไพรกับการติสามาถึงวัด ทั้งสองก็เข้าไปไหว้พระในอุโบสถ เสร็จแล้วก็เดินออกมาตักบาตรดอกไม้ จากนั้นก็ไปนั่งเล่นริมน้ำเพื่อผ่อนคลาย พี่การจำทัพที่ประลองกับพี่เดชเมื่อวันก่อนได้ไหมจ๊ะ เมื่อทิ้งตัวลงนั่ง ชบาไพรก็ชวนอีกฝ่ายคุยทันที จำได้ ฝีมือในการต่อสู้ไม่เป็นสองรองใครเลย หากแต่พลาดไปนิดเดียวเลยพ่ายแพ้ต่อเดชไป เจ้าถามทำไมหรือ ข้าเจอทัพที่ค่ายเมื่อเช้านี้ เขาบอกว่าพระราชมนูรับเขาเป็นทหารในสังกัดแล้ว ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ดีมิน้อย พระนเรศจักได้มีทหารเก่งๆไว้ช่วยทำศึก ข้าก็หวังเช่นนั้น ว่าแต่จักเป็นพวกอุปนิขิตหรือไม่ ชบาไพรหันมามองการติสาอย่างถามความคิดเห็น ทำไมเจ้าถึงคิดเช่นนั้น ก็คนมีฝีมือแต่กลับเป็นทหารนอกสังกัด มันก็น่าคิด แต่ก็เป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้ยังสับสน ไม่รู้จักไปเข้ากับฝ่ายไหนดี เพราะอโยธยายังตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า ตอนนี้อโยธยากลับมาเป็นราชธานีอีกครั้ง เขาจึงกลับมาเป็นทหารในสังกัด ไว้พี่ได้พบกับพระราชมนู พี่จักถามที่มาที่ไป คงจะได้คำตอบที่ชัดเจน การติสายิ้มให้หญิงสาว รอฟังคำตอบจากพี่การ ชบาไพรไม่ติดใจอะไรอีก เราเดินไปดูของที่ตลาดกันเถอะจ้ะ เผื่อจะได้ชุดสวยๆใส่ไปงานแต่งพี่สาว หญิงสาวไม่พูดเปล่า กระแทกไหล่ไปที่แขนการติสาเบาๆ และนั่นก็ทำให้อีกฝ่ายหัวเราะออกมาอย่างเขินๆสามารถดาวน์โหลด นิยายเรื่องแรกรักลิขิตกาล ทั้งในแบบฉบับ e-book และนิยายเสียงได้ที่เว็บไซต์ เมป Market นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆด้วยค่ะ